เป็นขั้นต่ำเลยกันก่อนที่จะเกิดใส่สูตรตลอดห้ามหนีนู่นนี่นั่นปลด limit อะไรเงี้ย
คุณพี่อาตี๋
เวลาผมแต่ผมมองว่าสองแก๊งนี้ตีกันยันปลด limit แน่นอนครับ
คุณพี่อาตี๋โยนเนื้อไม่ก็คิดนะครับคุณพี่
เนื้อเหรอฮะโอเคได้
เจ็ดแปดครับคุณพี่
แต่ไฟต์วันแรกถือว่า LK ทำได้ดีนะครับเนี่ย เปิดไปห้าเออไฟต์เดียว
ใช่ใช่ใช่
พูดไม่ออกครับ พี่อาตี๋
คุณบอยครับผมฝากผมฝากกดกดกดเวลาให้หน่อยฮะจับเวลาให้หน่อยว่าเขากิน airtime ไปกี่ชั่วโมงแล้วฝากกดให้หน่อยฮะ
อ๋อทางฝั่งลักกี้แล้ว
ไม่ไอ้เหี้ยจุกเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยจุกเนี่ยเอาอีกแล้ว
จุก
เขาบอกเขาบอกเขาเสียความมั่นใจครับเขาบอกว่าเขาพูดอะไรไปก็แบบไม่ฮาอะไรเงี้ยครับเขาเสียเสียความมั่นใจครับคุณแจ็ค
ไม่เลยครับผมเป็นพิธีกรผมไม่ได้เอาฮาอยู่แล้ว ผมมาจริงจัง
และเอออีคีเรียนอะไรอินปั๊บแม็กอะไรคือ
อ้าวแล้วมุกนั้นปล่อยผ่านไปแล้วครับมุกนั้นผมก็เพิ่งเออเตอร์เตอร์ต่ำๆอยู่ตอนนั้น
เตอร์เตอร์ต่ำๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ผมมองว่า
นี่เหมือนจะเซตเอาใหม่อีกรอบนึงนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ถ้าทุกคนถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ดูรถเขาดีๆอ่ะผมมองว่าแก๊งเขารถเขา full แล้วนะ แล้วผมว่าน่าจะจูนไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะผมว่าน่าจะจูนหมดแล้วด้วยแล้วโดยทรัพยากรของทาง LK ก็เติมกาชาล็อตสุดท้ายไปเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้อันนี้เราเปิดเราเปิดเราเปิดปิดเพลงป่ะครับ
เอาตัวนี้ครับตัวนี้ครับอ่ะพอดีว่าดีเจหยิบแผ่นผิดมา
เอ้ยแต่ว่าต้อง reload แล้วอ่ะมีใครต้องรีไหมฮะ
โน
ไปส่งวันที่นี่ก็ได้แล้วเดี๋ยวทุกคนไปก่อนเลย
อะไรหมายถึง
ผมก็ต้องรีเหมือนกันครับ
reload
เลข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 
เลขเก้าสามศูนย์ครับ
หนึ่งห้าศูนย์เก้าเลยครับลุง
หนึ่งหนึ่งหกสองด้วยทั้งนั้นนะ
สี่หนึ่งศูนย์ด้วยครับลุงผมก็รีทั้งคันนะหกเจ็ดแปดด้วยครับคุณลุง
หกสองเจ็ดครับหกสองเจ็ดหกสองเจ็ด
แล้วบอกไม่รีนะไอ้เหี้ยพี่กูพูดอยู่คนเดียว
ทีเดียวไงพี่
ใช้ไปเก็บด้วยอย่าปั่นป่วนอย่างนี้ถ้าสมมติมีเคสเข้ามา
เฮ้ยเบลเมื่อไหร่เบลเมื่อไหร่
ไม่ต้องจ่ายวิเช็คประวัติไปสัมภาษณ์ไหมไปสัมภาษณ์ไหม
คันที่ตัวเองต้องใช้อ่ะที่แบบไม่ต้องจอดเกินกาดขนาดเนี้ย
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ได้ไปสัมภาษณ์อะไรชักได้ไป
เอาอีกแล้วฮะนั่งอยู่รถเนี่ยอีกแล้วเอาอีกแล้วฮะเอาอีกแล้วฮะ
ไม่ผมลงมาแล้วครับผมลงมาแล้วผมลงมาแล้วผมลงมาแล้ว
เฮ้ย
เราถ่ายรูปเลยนะ
ปลุกบ้านไหมบอสเพื่อนโดนนะ
หมดตอนนี้ทางฝั่งของ LK โดนอยู่ด้วยนะ ทางคุณชักนมครับ ขอสัมภาษณ์นิดนึงฮะก่อนที่จะไปบุกบ้านครับ เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากครับ
ทางทีมทีมไม่ไม่ทางทางเรื่องโดยรวมนะครับ ทางเรื่องความรู้สึกของคนในแก๊งได้ใจได้ตอนนี้ใจมาหรือยังฮะ
ครับเริ่มเริ่มมีใจสู้แล้วครับ อันนี้
โอ้โหแล้วแล้วเรื่องที่ได้เปิดก่อนห้าห้าศพเลยนะห้าเคสถือว่าเป็นข่าวดีเลยใช่ไหม
นะครับข่าวดีเลย
ปลุกขวัญกำลังใจได้เลย แล้วจะงอมไหมฮะหลังจากนี้ ถ้าถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์อะไรต่าง ๆ นานา
ไม่มีทางครับไม่มีทางครับผมมั่นใจครับผมมั่นใจครับ
การ ถอดใจไหม น้องๆในแก๊งก็ไม่มีใครถอยเลยใช่ไหมฮะ
ครับไม่มีใครถอยครับ
ผม
สู้ครับ
ฝากนิดนึงฝากอะไรถึง dg หน่อยครับพูดกับกล้องหน่อยครับฝากถึง dg อะไรนิดนึง
กระจอกครับกระจอกครับ
โอ้โหกระจอกนะครับคำพูดส่งท้ายของทางฝั่งของหัวหน้า แอล เค นะครับผมอ่ะโอเคขอให้คุณโชคดีนะครับแล้วขอให้ แอล เค ทุกคนโชคดีกับการสงครามครั้งนี้นะครับขอให้สู้ครับ
ขอบคุณครับ
ไปครับ
ไปบุกไปบุกไอ้เหี้ย
ไม่กระจอก
ออกนอกบ้านนะเคล่าสุดออกนอกบ้านนะ อ้าวคุณแจ็คนี่คุณเนียนเลยนะครับคุณแจ็คคุณแจ็คคุณเนียนเลยนะครับเนี่ยคุณเนียนเลยนะครับเนี่ยคุณแจ็ค
แจ็คแจ็คแจ็คมึงว่ะ
เฮ้ยในบ้านไม่ต้องดีแล้วเพื่อนบุกแล้วนะ
ไอ้หนุนไอ้หนุนไอ้หนุนขึ้นมาหนุน
ไอ้แจ็คไม่ได้ stream นะไอ้จุกมึงหลอนที่อะไรอ่ะ มึงหลอนที่อะไรอ่ะ
ไม่พูดใน Discord เนี่ยพูดใน Discord
เจ เค New เจ เค New
โอเคมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยแล้ว
ตำรวจอยู่เลยยังไฟ
ไฟกับตำรวจแล้วครับแล้วเก็บตำรวจไปได้เยอะแล้วด้วยตำรวจสิบหกท่านเท่านั้นตอนนี้ฮะใกล้ขึ้นมาแล้วตำรวจโดนฮออยู่ตรงนี้ด้วยแล้วเอาลูกซองพยายามไล่ยิงอยู่แต่ dg ก็ กลาดเลยครับเอาเพื่อจะฆ่าตำรวจด้วยนะตอนนี้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับขนาดคุมกำเนิดยังเกิดได้เลยครับตอนนี้
จริงครับจริง เล่นนอกนอกพื้นที่บ้านด้วยนั่นเนี่ย
ดูครับใช้ปืนยิงทางทางที่ตำรวจใส่หน้ากากออกซิเจนนะยิงโดนขาได้อย่างแม่นยำจริงนะฝั่ง dg ตอนนี้นะฮะแล้วก็ดิบศพตำรวจขึ้นไปบนบ้านแล้วนะตอนนี้
มาเลยหรือเปล่าถ้าห่อมาแล้วโดนหมดนี่โอ้แล้วถ้า dg โดนหมดล่ะครับ ถ้า dg โดนหมดทำไงครับ
แล้ว
ว่า dg น้อยกว่านะฮะ
โอเคมาถึงแล้วครับ ตอนนี้โอเคมาถึงแล้วหนึ่งคัน
โอ้โหไม่ค่อยดีนะนี้
ไม่ค่อยดีนะเนี่ย
เกมนี้ไม่ค่อยดีนะครับแผนนี้
ไม่ต้องต้องดูกันยาวๆครับต้องดูกันยาวๆว่าเพราะนี่อย่าลืมว่านี่เป็นถิ่นเขาด้วยเขาช่ำชองเรื่องสถานการณ์ที่บ้านเขาอยู่แล้วครับพื้นที่ที่บ้านเขาอยู่แล้วครับจะเล่นได้เปรียบกว่าครับ โอเคต้องขึ้นนงขึ้นเนินนู่นน่าจะโดนขี้ตายหมดก็ได้ฮะต้องรอดูครับต้องรอดูฮะ หมอไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆครับผมบอกเลยนะผมบอกเลยรวมตอนนี้ยังไม่สามารถทำอะไรได้ครับเพราะเนื่องด้วยว่าตำรวจนะสำคัญกว่าเพราะว่าต้องมีปืนยิงกดหมอไม่มีปืนนะ เลยเล่นยากครับ
ครับ
แล้ว แอล เค เหินลงมาแล้วครับหนึ่งคน เอาแล้วครับตอนนี้ต้องดูกันยาวๆครับว่า แอล เค จะเริ่มบุกหรือเปล่าเป็นทางฝั่ง dg ครับนี่ครับ แอล เค ของจริง
ครับ
dg อยู่เหมือนเดิมครับไม่ใช่ แอล เค ครับตัวดีแม่
มาแล้วครับ แอล เค มาแล้วสามคัน
ครับผม
แสดงว่าเขาเป็นคนที่เป็นหลักใช่ไหมครับตัวหลักใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพราะเขาสำคัญมากครับคิดถึงคนอื่นก่อนเสมออะไรอ่ะ
ครับใช่ครับผม
อะไรไอ้จุกอะไรอ่ะตอนนี้คืออะไรจะขโมยเหรอ
ผมไม่มี airtime ผมไม่มี airtime
โอ้มึงจะขโมยช่องกูเหรอจุก
อันนี้เป็นเป็นแทนเป็นแทนนี่ครับเดี๋ยวใครก็ได้เป็นเป็นไม้สองให้ผมทีนะผมเป็นไม้หนึ่งให้ครับตอนนี้
ครับ
แล้วก็เริ่มเหมือนเดิมครับทาง dg ก็ได้เบิก
ได้ อาร์ วัน มาหนึ่งคัน
คันใหญ่ๆนะเอามาปิดกั้นไว้ฮะ
อาวันหลุด
แล้วตอนนี้หมอมาแล้วครับผมแล้วครับยกมือมาเพื่อที่จะขอศพตำรวจครับแต่ดูเหมือนว่า dg
ไม่ แย่จังไม่ได้ว่าแย่จังเนี่ย
ได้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 
ตั้งแต่ให้ครับแต่ให้ครับให้ขึ้นไปก่อนได้นะมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้มีแต่หมอนะที่เข้ามา
ปิดหรือเปล่าครับเอารถปิดหรือเปล่า
ผมว่าปิดกล่อง
ไม่เหมือนจะไม่ต้องชุบใครสักอย่างครับเพราะว่ามีคนบั๊กหรือว่าอะไร
reset โรงพยาบาล
อ๋อสำรวจไป reset โรงพยาบาล
ไอเคโอ้ไอเค
มันสามารถกักได้ครับ
ที่โดนไอ้แฟน
นะ
ที่โดนไอ้แจ็คเก้งแฟนไปหรือเปล่าแจ็คเคคนนี้หรือเปล่า
ใช่ครับไม่รู้นะครับไม่ไม่ทราบ
เดี๋ยวโทษทีนะครับเนี่ย
ไอพีโล
โดเนทแรงนะครับเสียงเนี้ย
คิดถึงนะครับคุณเคครับผมคิดถึงผมไหมฮะ
คิดถึงครับ
ผมมาแค่วันเดียวครับไม่มีอะไรเลยเกิดขึ้นครับ
โชคดีครับโชคดีครับลุง
ไม่กลับมาได้แล้วเหรอ
อะไรนะ
มีอีกป้ามีอีกป้ามีอีกป้ารอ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 เอาไป reset โรงพยาบาลนะ
คุณว่าคุณให้ผมระเบิดฮอหมอดีไหมฮะ
ไม่ไม่ครับห้ามทำครับห้ามทำครับไม่สมควรนะครับหมอกำลังตั้งใจขับอยู่นะฮะ
โอ้เขาขึ้นไปทำอะไรข้างบนนั้นอะเต็มเลย
ครับสุดท้าย
น่าจะเป็นน่าจะเป็นทางฝั่งของลักกี้มารวมตัวกันด้านบนก่อนนะครับก่อนที่
อยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะอยู่ไหน
ด้านบนเขาบนเนินเขานู่นนะเนินเขาหลังนั่นนะ เป็นทางที่ที่ เจ เค ชอบรวมอยู่ฮะนี่ฮะเกิดอะไรขึ้นนะโอ้โหมีการอุ้มอยู่แล้วเป็นหัวกระต่ายพอจากคุกแล้วมาอุ้มด้วยฮะแม่และ dg
ไปไปแท็กแท็กพี่แท็กขวาพี่ออนพี่ออนแท็กขวา
โดนยิง
แท็กขวาแท็กขวา
ครับเป็นทางฝั่ง แอล เค มาพอดีครับแล้วช่วยเพื่อนได้ทันนะ
ออกมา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 เดี๋ยวแดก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 ให้ออกมา
ไอ้ไอ้เอากระต่ายรอด
ได้ก่อนเออ
โอ้โหก็ไม่เป็นไรครับ
ใช่หวังหรือเปล่าฮะใช่หวังหรือเปล่าฮะ
ไม่น่าจะใช่นะไม่น่าใช่ครับไม่น่าใช่
ยังไม่ได้ยินเสียงหวังเลยครับวันนี้
ตอนรับ
เดี๋ยวนี้เขาลามไปโอซี
แล้วแล้วดูตาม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 นี่ก่อนครับตามตาม แอล เค ก่อนนะครับตาม แอล เค ก่อนครับ แอล เค ลงไปแล้วครับ แอล เค ลงไม่ตามฝั่งบ้าน dg ไปแล้วครับตามฝั่งบ้าน dg แล้วครับนี่ครับลงมากันแล้วครับลงมากันแล้วครับ
มีอีกคันเอง
จะเอายังไงครับทางฝั่ง แอล เค แต่นี่เป็น dg หมดเลยนะครับแล้ว เคขับไปไหนแล้วครับเนี่ย
เมื่อกี้อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนเมื่อกี้
อ๋อยังอยู่ใช่ไหมกิ้งลงมาแล้วใช่ไหมอันนี้ใช่พวกคันนี้กิ้งลงมาใช่ไหม
คันนี้มันน่าจะตามช่วยเคสเพื่อนครับ แต่ที่มายกขยงน่าจะยังมาไม่ถึง
แต่ผมเห็นสี่ห้าคันแล้วเมื่อกี้ช่วยลุมยิง
ขอบคุณหนึ่งซับด้วยนะครับโกเบอร์
ปั๊มมาแล้วปั๊มมาแล้วจังหวะนี้ครับ
ปั๊มกันแล้วฮะจังหวะนี้โอเคจะเป็นตัวหลุดแล้ว
โดนไปแล้วครับ
และตัวหลุดหรือเปล่า
แน่ๆครับ
มาสอง
ว่ารถพังแน่ๆ
แล้วลงสู้เลยลงสู้เลย
เป็นเซไฮกับคิระครับเป็นเซไฮกับคิระตัวเด็ดพระนคร
ปืนกับมือไม้ครับผม
พักต่อเลยครับ
ตัวเด็ดพระนครครับผมตัวเด็ดพระนครตอนนี้วิ่งลงมาโดนยิงเป็นหนึ่งนัดครับ
โดนแล้ว
แล้วคีระทิ้งเพื่อนไปเลยหรือเปล่าคีระ
หลังมาเติมครับหลังมาเติมสองครับ
มีมาเติมอีกหนึ่งครับแล้วลงมาโอ้โหตำรวจลงมาสวยครับตรงนี้ตรงเนินด้านขวาตีกันอยู่รถปาดไปไหมยังไม่โดนครับผมยังไม่
ไม่ไม่โดนครับ
ยังวิ่งเชิงอยู่ตอนนี้ตำรวจคุมเชิงครับตำรวจคุมเชิงแล้วลงไปหนึ่งครับตำรวจลงมาครับเตรียมตัวจะจับ
โดนโดนปาดโดนปาดโดนปาด
เลยครับ
โดนปาดยังไงอ่ะอย่างเงี้ย
ลำครับอันนี้คือลำ
ลำครับ
สวยมากเลยครับ
ชุบเลยครับชุบเลยครับ
นี่สวยจริงครับสวยจัดสวยจริง
ชุบเลย
ครับเข้า airtime ได้สวยจริงๆนะครับ
เฮียเดี๋ยวกูตบกระโหลกยุบเลยเด็กเฮีย
โอ้โห
โอ้โหกะกะกะบับบับแรงจัดเลยเนี่ย
โอ้โห
แรงจัดก็รีบพูดเกินจุก
แล้วตรงนู้นบวกอะไรครับคุณคุณแม็กครับไปครับตรงนู้นครับบวกแล้ว
เจ้าหน้าที่เข้ามาขัดขวาง
ไทยโดเดตคนแรงเฮีย
เอาน้องหมดเวลาชนอ่ะ
เก็บแล้วครับเก็บแล้ว
หมดเวลาโชว์
ห้าห้าเจ็ดครับ
โอ้โหจังหวะนี้ตำรวจมาหยุดหยุดอีกแล้วนะครับเป็นผมเนี่ย
หยุดมึงดื้อ
เป็นผมที่ผมไม่คืนศพตำรวจแล้วถ้าเล่นถ้าเล่นอย่างนี้ถูกไหม
แล้วมึงเสือกที่อะไรมึงเสือกที่อะไรสัตว์
โอ้ยโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
พูดอ่ะ
อะไรโรเบิร์ตหรือเปล่าอันนี้
ไม่ไม่ได้ด่าไม่ด่าเขาไม่ด่า
เสียเลยนะไอ้เหี้ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
ไม่ไหวเลยเฮียโดนด่าเสือกเฮียอะไรกู
ถึงก็เงียบเลยไม้สองไม้สองดับเปล่าครับ
ต่อคอหมาหรือเปล่าเนี่ยพี่
เดี๋ยวไม้หนึ่งพักก่อนนะฮะเดี๋ยวให้ไม้สองพักพักตอนไฟนะฮะ
เอาคุณจุกรับต่อเลยครับผม
ครับผม
ขำนี้อะไร ขำนี้อะไร
เอา
คุณแจ็คครับต่อครับคุณแจ็คครับคุณแจ็คครับผมคุณแจ็คคนจุกครับคุณแจ็คคนจุกครับ
เซ็ตบ้านปะ
เหมือนแจ็คครับที่จะเหมือนคุณแจ็คก็จะไปพักโฆษณาเติมหรือเปล่าครับเนี่ย
คุณแจ็คครับคุณแจ็คครับ
ไปแล้วเนี่ย
คุณแจ็คหายไปไหนครับคุณแจ็คฮะ
หาข้าวกินนะคุณแจ็ค
หายไปอีกแล้วครับผม
อะไรผมจัดต่อให้นะครับแล้วตอนนี้ครับดูเหมือนว่ามีทางฝั่ง dg มาปะปนกันอยู่ในกวน แอล เค นะครับแล้วก็ขับหนีไปแล้วครับแล้วตอนนี้ก็ แอล เค ยังไม่สามารถที่จะช่วยเพื่อนที่อยู่ในบ้านได้นะฮะตอนนี้ก็พยายามตามเคสกันอยู่ แต่ก็ยากจริงๆนะแล้วก็ชนกันอยู่ครับอันนี้ขับเผยกันทำไมครับเนี่ยไม่เข้าใจ
ออกนอกพื้นที่เฉยตำรวจไล่
กันครับไม่ใช่ครับ
อ๋อยังมียังมี dg อยู่ครับนี่ครับ dg
บวกกันครับบวกกันครับบวกกันครับ
ก็ไล่กันชนกันละเพื่อที่จะตัดครับ dg ทำการตัดครับ แต่ก็ถือว่า dg กล้าเล่นมากนะในโซนแถวแถวบ้านเขาไม่กลัวนะว่า LK อยู่
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นนะพี่
นะถือว่าเป็นเจ้าถิ่นได้ดีครับแล้ว LK ก็ไล่ dg เหมือนกันครับคันนี้เป็น dg ครับ เหินลงไปแล้วแล้วตอนนี้รถเอ้าแล้วไป ความด้วยครับทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตรงนี้ต้องหาต้องรู้ที่ว่าว่าตัวไหนใครจะหลุด
ยิงครับเขาไล่ยิงกันเฉย
แต่ LK ถือว่ามีมีปืนเยอะนะ แล้วแม่นกันด้วยนะฮะช่วงนี้ แล้วอยู่ใกล้ปั๊มจะชนปั๊มให้โดนระเบิดหรือเปล่าไม่ไม่ระเบิด
โอ้ยควายสภาพ
เหี้ยเลย
โอ้โห
โอ้ยควาย
เอาดิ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 
จะด่ามึงเหี้ยโง่โง่เหี้ย
แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
โอ้โห
เอ้ยอุ้ย
เอาแล้วครับเริ่มมีการปั๊มเลยครับไปสองครับไปสองภาคตอนไฟดีครับ
เขาเดือดนี่เขาเดือดกันตั้งแต่ตอนในบัมไปเลยนะครับเนี่ยยังไม่ตีกันก็
ครับผม
เดือดกันตั้งแต่
ก็จริงครับคุณจุกอย่างที่คุณจุกพูดไปเมื่อกี้
เห็นไหมล่ะ
เฮ้ย
เหมือนจะมีไฟแยกนะครับเหมือนเหมือนจะมีไฟแยกนะครับตอนนี้
ใช่ครับ
ไม่สองไปเป็นน้อยจังครับเนี่ย
จบเลยคำเดียวจบเลย
กระปริบกระปริบกระปลอย
กระบีบกระปล่อย
โลกแล้วล่ะ
อุ้ย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
มึงเหี้ยอะไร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 มึงอะไรควายเหี้ยวันวันเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไร
คำเดียวมึงไอ้ควาย
คุณเซิร์ฟเลยนะ
คำเดียวยังไง
เออว่ามึงไงเหี้ยกระจอก
เหี้ยดีดีแต่ปากเหี้ยไม่มีเหี้ยอะไร
ไม่ไม่กูโดนมาเสียควายยังโง่เหี้ยเหี้ยลงเป้าลงเป้าลงเป้าจ่อไม่กล้าเหี้ย
มาดิสัตว์
เอาละครับลงแล้วครับตอนนี้
ไปหนึ่งหัวนะครับ
เตะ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 
โอ้เป็นตัวหลุดครับเป็นตัวหลุดของ LK ตอนนี้
เหี้ยมึงไอ้ควายมีแต่ปากไอ้เล็บยาว
เหี้ยไม่กล้า
มีเหี้ยไอ้ดีเลยกู
ไม่ลุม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 เลยไม่กลัว
ไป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 เหี้ยเหี้ยเนี่ยปากเยียง
อ่ามาหนึ่งหนึ่งเป้าหนึ่งหนึ่งเป้าเออ
บอกก็ไม่มีนะเด็ก
ไม่กล้า
มึงไหว
ใครเด็ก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 มึงใครเด็กมึงมันดอนใครเด็กมึงใครเด็กมึงขามวะใครเด็กมึงขามตอบกูทีใครเด็กมึงอะไร
กูเป็นเหี้ยอะไร
อะไรไม่ตายไม่ตายวายไม่ตายนะครับผม ไม่ตายนะครับ
แค่ปาก
ไม่ตายนะครับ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 
เดี๋ยวเวลายิงเสียไหวเปล่าเหอะไหวเปล่า
ไอ้ไอ้เอาไม่หนึ่งหนึ่งอะไรบอกหนึ่งหนึ่งอ่ะเอาเดี๋ยวบอกหนึ่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวบอกหนึ่งหนึ่งวายไม่หนึ่งหนึ่งหรอยังไงเอาหนึ่งหนึ่งดิเอาหนึ่งหนึ่ง
เนี่ยหนึ่งหนึ่งก็เนี่ยหนึ่งหนึ่งก็เนี่ย
โอ้ไม่กล้า
ทีละหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะทีละหนึ่งอ่ะมันมันมันไอ้นี่มัน
หนึ่งหนึ่งอ่ะเข้ามาทีละหนึ่งอ่ะ
ของบ้านจี
ทางฝั่งติดคุกไปนะทางทางฝั่งสโนเบล LK นะครับผม
กลับไปที่ปลาเหมือนเดิมนะครับ
ปากอย่างดีเลย
อันนี้ที่ผมผม
บัฟเดือดๆนะฮะ
ไม่
ตะกี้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 มีคน
พลาดก่อน
ตะกี้มีคนบอกว่ามีหลุดบัฟโนเนมมันด้วยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับมี no name ไม่ไม่แต่แต่แต่ผมบอกผมตั้งผมขอตั้งกฎกับผู้ภาคก่อนนะผู้ภาคอย่าไปด่าเขานะครับ
ใช่
เขาจะด่าเพราะว่าเขาแยกเสียงคุณไม่ได้ไม่ได้ครับเราเป็น observe ครับไม่ได้ไม่แยกแยะนะครับ
เมื่อกี้เขาไม่รู้ไงว่าเป็นเสียงเรา
ใครด่าใครด่ากันว่า no name ครับใครด่าฝั่งไหนด่ากัน no name
ทั้งฝั่งทั้งฝั่ง dg ด่า LK ว่า no name
เย็ดเก
เราเราเราอย่าไปแหลม
ที่นั่งกับบ้องนะอย่าไปแหลม
เราอย่าไปแหลมใช่คือถ้าแหลมถ้าแหลมให้เจ้าของประเทศแหลมคนเดียวพอนะฮะตรงนี้ เพราะว่าเราจะได้ไม่โดนถูกไหม
ไม่โดนหรอกครับ
เอาแล้วครับด่ากันยับแล้วครับผม
เขารู้ครับ
ไม่เอาไม่ดีไม่ดี
เราก็แทรกแซงไง เราก็แทรกแซงไง
เราเรามาเรามาเราไม่ได้
เรามา observe อย่างเดียว
แล้วถ้าเราขับรถมามึงจะด่าอะไรด่าไปเลย
เออได้อันนี้เราบิน
แล้วเฮียเซิร์ฟไปด่าเขาทำไมครับ
จริงครับอันนี้กูก็สู้ถูกครับ
มันด่ามันด่าก่อนครับมันด่าก่อน
มันด่าก่อนมันด่าก่อนไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟคุยกับเราเซิร์ฟคุยกับเราแล้วมันด่าเซิร์ฟก็เลย
จริงครับ
ได้ยินทางนั้นได้ยิน
เขาด่าคุณเซิร์ฟ
ไม่ที่หลังปรับปกติก็พอปรับปกติก็พอเราก็ได้ยินกันเอง
ก็ถือว่าเป็นมือใหม่ในการ โอ บี แล้วกันโอเคป่ะเราเรา
เออแล้วก็ลืมบอกอะไรนะครับ ตอนนี้ผมเห็นเสื้อของผมไปอยู่อะไรก็ไม่รู้นะครับ มีคนทำมาตอนนี้ผมกำลังแจ้งเรื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คนที่เอ่อเอาได้ทำการไปขายอะครับ กรุณาหยุดการกระทำนะครับ และตามง่ายด้วยนะครับ ผมบอกให้นะครับ ผมได้ชื่อจริงแล้วนะครับกำลังตามถึงที่อยู่นะครับผม
Sound microphone activated. Sound muted.
ประการอ่ะ
ยังไม่ได้ขนอ่ะ
การที่จะตีการที่จะตีบ้านหลังนี้แตกมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อ่ะ ยากอ่ะ
ครับผม
จริงๆอันนี้ผมพูดเลยนะผมพูดเลย
จริงครับจริง
ไม่ได้อวยนะ
จริงครับ
จริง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 
ไม่ได้อวยนะแต่คือมันมันยากอะ
เนี่ยพี่หนังสือลอยได้ไอ้สัตว์
หนังสือลอยได้
หนังสือลอยได้
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่น่าพูด
ว่าแล้วทำไมปั๊มระเบิด
ไก่เฮียแล้วไม่เกี่ยวกับกูไอ้สัตว์
ไปพี่พี่ไปไปไหมไปไหม
พี่บอกผมจอดอยู่
มีใครจะไปพาไหม
จอดเติมน้ำมันอยู่เลยอยู่ดีๆปั๊มระเบิดอ่ะ
ผมว่าผมจะอัปเกรดบ้านอยู่อะแต่อัปเกรดไม่ได้อะ
บ่าวอยู่ไหน
คุณรับคุณรับเกตอะไรครับเนี่ย
ผมว่าผมจะอัปเกรดประตูรั้วครับ แล้วก็ต้นไม้ ผมมีประมาณห้าสิบแต้มอะผมไม่รู้จะอัพอะไรอะ
มันต้องใช้เงินด้วยนี่ครับมันต้องใช้เงินด้วยนี่
ใช่ครับมีอยู่ครับมีอยู่ครับมีอยู่
โอ้โห
ทำได้เลยนี่ครับ
อันนี้คุณคุณจะเอาไงกับพรุ่งนี้ครับคุณเอาสุดไหมครับคุณบ๊อบครับขอถามหน่อยครับ
ผมขอไปสองอาทิตย์นะฮะ
คุณเอาสุดไหม
ดูก่อนครับดูจากคำบัฟฮะนะคำบัฟมาเยอะละเดี๋ยวรอกัน
โอ้โห
แต่ทางฝั่งคุณยังเป็นฝ่ายตามอยู่นะครับ
เดี๋ยวอ่าวันนี้ผมยังไม่พร้อมฮะยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
โอ้แต่ถ้าคุณไม่เปิดเขาทำไมครับ อันนี้คุณไม่เปิดเขาทำไม
หนึ่งห้าสี่
มันพูดไม่เข้าหูตั้งแต่บอกว่าไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ข้างล่างมึงอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดสตันมันจะได้สองทางมันพูดอย่างนี้แหละมันเหมือนไม่ได้มาคุยเลยฮะ
อ๋อ
ใครจะไปซื้อระวังไว้ด้วยดีๆ ระวังกันไว้ดีๆนะครับ ระวังกันไว้ดีๆนะครับ ใครที่ทำอะไรก็ดูดีๆก่อนนะครับ มีขายเฉพาะในเพจ เจ เค เท่านั้นกับในกลุ่มของเราเท่านั้นนะครับ ไม่มีที่อื่นนะฮะ ระวังกันไว้ด้วยนะครับ
ที่นะแต่อย่าให้เริ่มเริ่มมีการแจ้งไปผมเบื่อครับเหตุการณ์นี้
โอเคโอเคครับ
โอเคครับบอกทุกคนด้วยนะอย่าหลุดนะ
ได้ฮะได้ฮะ
เราจะเป็น
ลมมันพาไปเบรกไม่อยู่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะ
ตอนนี้กำลังให้ตามให้ให้ไอ้นี่อยู่ครับ เดี๋ยวไปยื่นเรื่องเอาไปครับ เดี๋ยวไปขึ้นกับ ตอนนี้ตามไปเฉยแล้วก็เดี๋ยวกำลังไปไปสอนอครับ
ฝั่ง แอล เค ไหมเพราะว่า แอล เค เขาฝากอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ปลุกปั่นหรือว่าอะไรแต่ แอล เค ฝากมาว่ากระจอกคำเดียว
อ๋อ
จากหัวหน้าเขา
กระจอกแล้ว
ฝากถึง แอล เค ไหมครับ ใช่ครับ
ไม่ฝากครับไม่ฝากครับ
ไม่ฝากอ่า
ใช่ไม่ฝาก
ไม่ไม่พูดอะไรเลยโอเคครับเก็บคำนี้ไว้ละกันโอเคแล้วก็ฝากมาโอเคครับขอโชคดีครับขอโชคดี
ครับผม
อ่าแล้วเมื่อไหร่รถจะไปครับเนี่ยโอเคไปแล้วทีเออล่วงตายโอเคตายหนึ่งครับแม่ ควายจริงๆแม่ โอ้โหแต่ดูทางนี้นะฮะถ้าผมบอกเลยถ้าบ้าน แอล เค ได้มีรั้วเนี่ยรั้วเหมือนทางด้าน dg นะครับผมมองว่าไม่แพ้กันด้วยรถด้วยอะไรต่างๆมีเหมือนกันหมดเลย
ใช่
เออ
แต่ก่อนจะรั้ว
คล้ายนะ
ปั๊มก่อนครับขอปั๊มก่อนแล้วกัน
แต่ก่อนจะรั้วเนี่ยอัพบ้านเป็น tier สองก่อนนะฮะนี่ tier หนึ่งอยู่เลยนะฮะขาดแต้มในการอัพอยู่ผมมองว่าได้เยอะอยู่นะสำหรับทาง แอล เค แต่ถ้าจบศึกนี้ได้และชนะได้นี่ผมมองว่าข้ามขั้นแน่นอนครับ แอล เค จะเปลี่ยนไปในสายตาทุกคนแน่นอนแล้วแล้วแล้วทางของ
ศูนย์ใครไม่พออยู่ในตู้บ้าน
คุณจุกครับคุณมีมุมมองยังไงบ้างครับที่คุณกิน airtime นานขนาดนี้
อ่าคือตอนนี้ผมคิดว่า
โอเค
กำลังผมกำลังประเมินผลว่าผมกำลังทำคิดว่าเฮ้ย แอล เค กับ dg ตอนนี้คือผลได้ต่างเป็นยังไงแล้วจากที่เราเห็นก็คือ fight ของ แอล เค นี่แข็งมากทำให้ dg แบบสู้แบบไม่ได้รับค่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งไม่ได้รับค่าแบบอะไรนะครับยังไงนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เพราะว่าผมที่ผมที่ผมดูมาจาก observe ตอนนี้
นัด fight นัด fight สนามบินมันจะเล่นกันพวกเราปะวะเฮีย
dg อุ้มปั๊บ แอล เค
ไม่เล่นหรอกบอสไฟมันกระจอกมาก
ลองดู
อ๋อ dg ปุ๊บ แอล เค ถึง แอล เค ถึง
ใช่ครับ
ทัวร์ทัวร์ทัวร์
โอ้โหรถทัวร์มาแล้ว
นักข่าวครับผมนักข่าวไม่ต้องตกใจฮะ
ลุงมาท้า dg หน่อยดิอยาก fight ใหญ่อ่ะ
นักข่าวเฉยๆครับไม่สามารถนัดได้ครับผมคุณต้องนัดเองครับใช่ครับ
ไอ้บาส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 
เออหนุนอุ้มหน่อย